ตัวตรงๆครับ
อืม
งวดแรกให้มา61ครับผม
ถือกซะถือกมันมา61
เชือก ใช่ครับ งวดสองนี่คือ863
สามตัว
สามตัวครับผม
ปา
ตัวครับผม
ปา
ครับผม
ปา
งวดแรกให้มา61ครับผม
ถือกซะถือกมันมา61
เชือก ใช่ครับ งวดสองนี่คือ863
สามตัว
สามตัวครับผม
ปา
เลขเชือกนะครับ
อุ้ย
ตามพี่น้องตาม
เชือกเส้นนี้ใช่ไหม
เอาดูเดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนเนาะเดี๋ยวจะว่า
อ่ะ
อืม
ไม่เห็นเนาะ
เนี่ย
อันนี้คืองวดที่ผ่านมา
ป้าด
งวด
นี่งวดเก่างวด
ป้า
อันนี้
ก่อน
ดสามตัวตรง
งวดเก่า สามตัวตรงๆครับ
อุ้ย
งวดนี้ท่านก็เลยทำพิธีขอต่อนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า จะให้5งวด นะครับ 5งวด
ๆ เสื้อตัวนี้จะขอห้างวด
ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดี
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ
คือได้ยินข่าวว่า เลขเชือกพระอาจารย์
เลขเชือกครับผมเลขเชือก
ค่ะ
พระอาจารย์นิคม
พระอาจารย์นิคมวันนี้ขออนุญาต มาเล่าให้ฟังนะครับเนาะ
โอ้พอไปเลยบ่ไปหาเรา
มาบอกต่อเนาะ
ไปครับ
เลยบ่
คือเขาเสีย2 วันปุ๊บผมก็ไปเลย
โอ้ยไปแบบบ่ย่านตัวนี้
ครับ ไป แบบไม่ยากนะครับ ไปเอากลางวันนี่แหละครับ ผมแล้วเจอเหตุการณ์ ลม พายุคล้ายๆพายุนะครับ ผมมาอยู่ตรงที่เดียวเลยครับ
อืม
งวดแรกให้มา61ครับผม
ถือกซะถือกมันมา61
เชือก ใช่ครับ งวดสองนี่คือ863
สามตัว
สามตัวครับผม
ปา
เลขเชือกนะครับ
อุ้ย
ตามพี่น้องตาม
เอาดูเดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนเนาะเดี๋ยวจะ
เชือกเส้นนี้ใช่ไหม
อ่ะ
ว่า
อืม
ไม่เห็นเนาะ
เนี่ย
อันนี้คืองวดที่ผ่านมา
ป้าด
งวด
นี่งวดเก่างวด
ป้า
อันนี้
ก่อน
ดสามตัวตรง
งวดเก่า สามตัวตรงๆครับ
อุ้ย
นะครับ
อ่ะอันนี้คือสถิติงวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่ผ่านมาครับงวดก่อนก็61นะครับ
ค่ะ สองงวดแล้ว
2 งวดแล้วครับผม
เสื้อกันเดียวสิ้นเก้านี่บ่
อันเดียวมันเป็น
คนละคน
เสื้อกันหนาวไหมแม่เป็นเสื้อกันหนาวนะครับ ไม่ใช่เชือก
โอ
ๆคน้ละเสื้อ
ครับ เสื้อเนาะเสื้อเขาอะ เสื้อเขา36
เบอร์36
ใช่งวดนั้นมันออก36หรืออะไรเนี่ยแหละครับ
อืมอืมอืม
ครับ มันก็เลยเข้านะครับ61แล้วก็อะไร36อะไรเนี่ยแหละครับ ผมมันเข้า งวดนั้น งวดนี้ท่านก็เลยทำพิธีขอต่อนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า จะให้5งวด นะครับ 5งวด
อืม เสื้อตัวนี้จะขอห้างวด
ใช่ครับ คือตอนแรกไปอยู่กับ อาจารย์ที่อยู่อีกบ้านหนึ่งคือเป็นญาติเขาเนี่ยแหละครับ ผม แล้วทีนี้ได้ยินเสียงหมาหอนอะไรเนี่ยแหละครับ ผมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเขาเล่าให้ฟังเนาะ ครับ ท่านก็เลยบอกว่าให้อาจารย์นิคมเนี่ยเป็นคนทำนะครับ ก็เอามาทำ งวดแรกก็ได้61งวดที่2ก็ได้863นี่แหละครับ ผม
สรุปคือได้กี่งวดแล้ว
2 งวดแล้ว
สองงวดท่านจะให้
ครับ 5งวด
ห้างวด
แล้วอีกสามงวด
ครับ
เหลืออีกสามงวด
ใช่ อีก3งวดเอา
ถ้างวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะ
แน่
งวดนี้งวดที่
คือ
มาแล้วมาแล้ว
3 โอ้แต่ว่าถ้าเกิดไปอยู่ในเหตุการณ์นี้แบบ มันแบบจะอ้วกเลยนะครับ เพราะว่ากลิ่นแรงกลิ่นแรงครับผมกลิ่นแรง
อ่า
อืม
กลิ่นเหมือนอะไร แทบจะเป็นลมเลยครับผมโหแรงแรงมาก
ค่ะ
อืม
ใครใครไปก็ได้กลิ่นหมดเขาบอกว่าเขาจะให้5 งวดเนี่ยแหละครับผม
ค่ะ
คืออยากจะอาจารย์นิคมท่านก็อยากจะหล่อพระให้เสร็จเนาะ ก็เลยว่าขอ5
โอ้
งวด พอ5 งวดเสร็จก็จะทำพิธีเผา
ทำบุญ
ใช่ครับ
ทำบุญให้
เผาผ้าเผาอะไรเขาเรียกว่าเสื้อกันหนาวเนาะ
คือ
ค่ะค่ะ
เขาผูก
ขอจากเขาสร้างอหย่างก็คือทางวัดเพิ่นสร้างหยังอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ หล่อพระ
หล่อพระ
ครับ
อืม
หล่อเพิ่งได้องค์เดียวครับผม <laughs> ยังไม่เสร็จเลย
ค่ะ
นะครับ
ก็เลยขอเพิ่นหางวดบัดนี้
ใช่5 งวด863นี่เน้นด้วยนะครับ ตัวเน้นของแกเลยเนาะก็ถ้าเกิด
อืม
FC ได้เห็นก็จะรู้เนาะว่า เข้าตรงๆเลย
ก็เลยได้ลงแต่ช่อง
ครับ
โอปอ
ใช่ครับ
เบิกทรัพย์
กับเบิกทรัพย์ใช่ไหม
ครับใช่ คือ คลิปนั้นคนดูเยอะเยอะมากครับผมดูเยอะมาก ตอนที่กำลังทำพิธีนะครับ
ไลฟ์สดด้วย
ไลฟ์สดนะครับผม
คนถูกเยอะใช่ไหมโอปอ
ถูกเยอะครับผมถูก
สามตัวตรงๆเลยเนาะ
สามตัวตรงๆนะครับ
โอ้ ยก็ตรงคักตรงแน่เนาะ
บางคนก็บอกว่าซื้อไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันไปตรงเลขดังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
แต่ขันน้ำมนต์ก็จะเป็น8เป็น6เป็น3อย่างเงี้ยครับชัดเจนชัดเจนอยู่ครับ
ชัดเจนเลยใช่ไหม
อืม
เขาวิ่งเองนะครับ วางไว้เขาก็วิ่ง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 
จ้ะ
ครับ
เหมือนเขาเขียนให้เลย
เหมือนเขาเขียนให้ แต่วันนี้รอบนี้พิเศษหน่อยคือ
ก็ ค่ะ
มี FC ที่เขาถูก เยอะนะครับผมน่าจะเป็นล้านนะครับ
ที่ถูกสามตัวตรง
ใช่เขาเดินทางมาเลี้ยงด้วยตัวเองเลย
อ๋อ
อืม
ก็เลยได้ต่องวดก่อน ได้ต่องวดเร็ว ปกติ
ค่ะ
อาจารย์จะทำพิธีก่อนเลขออกประมาณสัก3 วันนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ ก็เลย ย้ำตัวนี้นะครับ แต่ว่าอาจารย์บอกว่า คืออยากจะให้ชัวร์ๆนะท่านอยากทำอีกรอบนึงอยู่นะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โค้งสุดท้ายบ่
ใช่ใช่เพราะว่า ถ้าจะให้ดีต้องทำวันพระแกว่าอย่างนี้เนาะ แต่อันนี้ก็เป็นต่องวดไว้ก่อนนะครับผมมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มีทั้งเลขธูปด้วยนะครับผมแล้วก็เลขขันน้ำมนต์
แต่ต้องรอสรุปใกล้ๆอีกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่า ต้องทำพิธีอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าทำรอบแรก ท่านว่ามันเร็วเกินอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ ก็จะทำอีกทีจะทำวันพระนะครับ
เพิ่นจะเฮ็ดวันพระ
เพราะว่าถ้าทำวันพระแล้วมันจะได้กลิ่นได้เสียงได้อะไรมาท่านว่าอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ ก็จะมีลมอะไรมาอย่างเงี้ยมันจะแม่นท่านว่าอย่างนี้นะครับ ผม อันนี้ก็เลยต่องวดไว้ก่อน นะครับ ก็เลยเอาลองดูเนาะ <laughs> เผื่อมาเนาะ
เพิ่นให้มาแล้วอันบ่
ให้มาแล้วครับผม
ได้แล้วต่องวดแล้ว
ครับ
ที่แรกเราก็สิบ่เอาดอกพันมี FC เพิ่นถือหลายเพิ่นมาเลี้ยงก็เลยถือโอกาส
เจ้าภาพ <laughs> ใช่
ค่ะ
ก็เลย
ขอตอนนั้นเลย
ขอตอนนั้นเลยนะครับแต่ว่าท่านบอกว่าอีก
ค่ะ
ประมาณสัก 3-4 วันจะเลขออกเนี่ยท่านจะทำพิธีดูได้ว่ามันจะตรงกับตัวนี้ของท่านไหมนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วท่านก็ทำ2
จ้ะ
รอบนะครับ
ได้ตรงกันบ่
ได้ตรงกันครับ
อืม
ตรงกันคือ863นี่แหละครับผม
เอาย้ำอีกที่เนาะ
จะมาย้ำอีกทีว่าจะตรงตัวนี้ไหมนะครับแต่ว่าจะท่านก็จะเน้น ไอ้ ครั้งแรกที่ทำ นะครับสมมุติว่า
ค่ะ
มันได้ตัวนี้เนาะ ตัวที่จะปล่อยวันนี้นะครับถ้าตัวใหม่ทำมาปุ๊บมันไม่ตรงท่านก็จะเอาไอ้ตัวแรกเนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นตัวยืน
เป็นเกณฑ์เป็นตัวยืนเลย
ครับ
ค่ะ
จากที่ฟังท่านบอกมา <laughs> ใช่ครับนั่นแหละครับ
ถ้ามันตรงกันก็แห้งดี ถ้ามันไปคนละทางละทิศคนละอย่างนี่ก็คือเอาอันแรก
ก็เอาอันแรก ครับ
จ้ะ
ก็ลองดูนะครับเนาะ
ค่ะลองดู
ก็เป็นแนวทางเนาะแต่ว่าตอนไปทำพิธี ที่บนที่เขาผูกนะโหโคตรน่ากลัวเลยครับ
ไปมองมันเลยบ่
คือ ใช่ใช่
หรือว่าทำพิธีอยู่ใสนี่อยู่วัดหรืออยู่
รอบแรกผมไปทำอยู่ที่เขาเลยครับ
อ่า
แล้ว มันเป็นเถียงนาเนาะแล้วผมก็ขึ้นไป คนอื่นไม่ได้ยินนะแต่ว่าผมได้ยินแบบเสียงวิทยุมันเปิดเองครับ
อ่า
เสียงวิทยุเปิดเองนะเสียงวิทยุสมัยก่อนนะธานินไอ้สมัยก่อนนะครับ เปิดคนอื่นเขาไม่ได้ยินพระก็ไม่ได้ยินใครก็ไม่ได้ยินมีผมได้ยินอยู่คนเดียวเนาะ
อืม
ครับสักพักลมพายุคล้ายๆลมหมุนๆนะครับผม
ลมหัวกุด
นมหมุน
ตีเข้ามาพอดีเลยครับผมเหม็นตึ้มเลยครับทีนี้ <laughs> โอ้
อืม
เจอดีแล้วครับผม
ค่ะ
เวียนหัวเลยก็เลยโอ้เส้นนี้แรงครับผม
มันมีจริงๆตัวนี้ติ
ใช่ครับไม่ค่อยเชื่ออะไรนะครับผมก็ไปเจอเหตุการณ์ในนี้ก็เจอด้วยตัวเองครับ
เอาใช้วิจารณญาณ เอามีตัวใดบาทนี่
อ่ะ
ตัวปอ
นี่ครับ อันนี้ขันน้ำมนต์นะครับนี่สองอันนี้ในวงกลมนะครับ
ค่ะ
ในวงกลมคือขันน้ำมนต์ส่วนข้างบนนี้จะเป็นเลขธูปนะครับ
ทูบ092หรือ09ยังน่ะ
ตอนแรก093ท่านเขียน092 อาจารย์เขียนเองนะครับนี่
อ๋อ ค่ะ
ครับเป็น
อืม
อืม
092นี่ครับ
อ๋อ
เป็นลายมือท่านเองครับ
092เนาะ
ครับ
อันนี้คือทูบ
ธูป แล้วขันน้ำมนต์ก็ตรงกัน092
ในส่วน อืม
760 790มาจังได
ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้
อันนี้ลายมือเพิ่น
ครับ
แต่ว่าขันน้ำมนต์นั่น092
นี่ครับอันนี้คือตัวเน้นนะครับกับ70
ค่ะทูบกับ092คือกัน
ใช่ครับ
แต่ว่า760 79
เลขชอบท่านหรือเปล่าไม่ผมไม่แน่ใจนะ
063ก็มี
ใช่ครับ
62ก็มีก็มา
อันนี้กลับหัวครับ
บ่ที่จริงเลขทูปมัน093แต่ว่าคล้ายๆว่าพระอาจารย์เพิ่นสิ คือเป็นปริศนาพระอาจารย์ไปเขียนเลข 2ทับ
ใช่เป็นเลข2ทับครับผมก็ไม่รู้เนาะแล้วท่านก็บอกว่าให้092แล้ววงกลมสีแดง
ค่ะ
ครับก็เลยตามนี้นะครับ
70เนาะ
ครับส่วน อันนี้ผมคิดว่าน่าจะมา70หรือเปล่า7 อะไรเนี่ยครับ
มา จากสาม
ครับ
ตัดออก
ตัว 760 790ติ
ใช่ หรือว่าขันน้ำมนต์มันตีได้หลายอย่างเนาะท่านก็เลยตีแบบนี้หรือเปล่าแต่เน้นๆคือในวงกลมครับอันนี้คือล่าง
แมน ค่ะ
อันนี้คือบนเนี่ยครับ
เอาเดี๋ยวจังใดค่ะ รอโค้งสุดท้าย
รอดูครับ
เดี๋ยวมาตามน้ำโอปอนี่ละคือเก่า
ครับหรือไม่ไปด้วยกันก็ได้ครับ
ถ้าไม่ได้ไป
<laughs> ไปหลายคนนี่ดีนะ
ถ้าไม่ได้ไปก็จะมาตามกับโอปอแต่ถ้ามีโอกาสได้ไปก็จะไปด้วยนะ
โอ้ได้ครับได้ ครับ ครับถ้ามีโอกาสไปด้วยกันนะครับ
โอเค
ค่ะ ให้โอปอเอามาแบ่งปันดีกว่าไหม
อืม
ถ้ามีโอกาสถ้าว่างก็จะไป
อ่ะ
ครับผมครับครับ
น้ำอยู่
อ่ะขอบคุณโอปอนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม